สภาสูงและสภาล่างจะถูกควบคุมโดยระบอบระบอบหนึ่งอ่ะเอาตรงๆเลยก็ได้กับคุณทักษิณอะไรประมาณนี้อืม
มีอะไรที่เขาคุมไม่ได้
ก็ดูง่ายๆคดีอัยการยังส่งตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
แล้ว
ใช่
ออฟฟิศเปิดแปดโมงครึ่งเก้าโมงส่งแปดโมงเช้ารับเลขคดีก็แปลว่าส่งตัวผู้ต้องหาแล้วก็ประกันแล้ว
อ๋อ อืม มองว่าทั้งสภาสูงและสภาล่างเนี่ยอาจจะถูกควบรวมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จไปเลย
คือตอนนี้ สภาบนเนี่ยนะครับวุฒิสภาเนี่ยหมดวาระแล้ว แต่ให้กฎหมายก็เขียนให้รักษาการจนกว่าจะได้สวใหม่ ซึ่งไม่รู้จะได้สวใหม่เมื่อไหร่นะครับ ถ้าตราบใดยังไม่ได้ก็รักษาการกันไปเรื่อยๆ
อ๋อ แปลว่าก็ยังไม่เชื่อว่าสองกรกฎาคมนี้เราจะมีสวใหม่ใช่ไหมคะ
เชื่อได้ว่ามันยังไม่ได้ครับ
อืม
<laughs> เชื่อได้มันไม่ได้ใช่
และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ นะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าสภาสูงและสภาล่างจะถูกควบคุมโดยระบอบระบอบหนึ่งอ่ะเอาตรงๆเลยก็ได้กับคุณทักษิณอะไรประมาณนี้เพราะเห็นกันแล้วว่า
คือเวลานี้เขาก็คุมอำนาจได้หมดแล้วนี่นะครับ
อืม
มีอะไรที่เขาคุมไม่ได้
อืม
อืม
อ๋อ
ไปรายงานตัวกันไปหมดแล้วนี่
อืม
อ๋อ
ก็ดูง่ายๆคดีอัยการยังส่งตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
แล้ว
ใช่
ออฟฟิศเปิดแปดโมงครึ่งเก้าโมงส่งแปดโมงเช้ารับเลขคดีก็แปลว่าส่งตัวผู้ต้องหาแล้วก็ประกันแล้ว
อ๋อ อืม แสดงว่าที่เห็นทางคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ผ่านเข้าไปตำแหน่งประธานวุฒิก็อาจจะเป็นไปตามที่คาดการณ์
ก็อาจจะเป็นประธานวุฒิได้
เออเออเขาจองไว้
อืม
ก็เป็นแบบเขมรนะเขมรก็ทำมาแล้วเราก็รู้เห็นแบบอย่างแล้วเราจะเป็นเขมรก็ได้นี่ใครจะไปใครจะไปว่าอะไร
แล้วอ่ะ เออ เออ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายบ้านเมืองเป็นแบบนี้ค่ะท่านไพศาลอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ผมยังเชื่อบ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวาธิราชมีจริงนะครับก็คอยดูอาจจะมีฟ้าผ่าใหญ่ขึ้นมาก็ได้
อ๋อ
เพราะบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้
อื
นั่นถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็หมายความว่าอาการล่มสลายของ
ม
หน่วยงานต่างๆก็จะเกิดขึ้นและตอนนี้มันก็เต็มทีแล้วนะครับ
อืม
และประชาชนก็จะเริ่มทนไม่ไหวขึ้นแล้ว
อืม อืม
มันไม่ใช่เกิดกระแสต่อต้านทางกฎหมายแล้วนะครับ มันเป็นเกิดกระแสลักษณะที่ว่าปฏิวัติประชาชาติ
อืม
ที่คนพร้อมจะทวงอำนาจคืนแล้ว
อ๋อ
อืม
อืม
เพราะไม่ไม่ไม่มีความหวังแล้วอย่างพวกเราแต่ละคนเนี่ยมีความหวังไหมว่าความยุติธรรมจะมีขึ้นในบ้านเมือง
ไม่
เราก็
ไม่มี
ไม่เห็น
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อืม
และเนี่ยเราอยู่ในวงการนี้แล้วคนข้างนอกก็เหมือนกันรู้สึกเหมือนกัน
ขณะนี้เจ้า
อืม
ชาวบ้าน
สำนักธรรมนิติยังไม่เชื่อเลยผมก็ไม่เชื่อเออ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เห็นตั้งเยอะแยะว่าก็ไม่เชื่อเออ
อืม
อ่อนเพลียกระวนกระวายนอนก็ไม่หลับท้องมันอืดขึ้นมาแล้วมันก็ดัน
เออ เออตามอายุเลย
ดันขึ้นมาดันแล้วเดินไม่ได้เลยนะต้องพักเฮ้ข่าวตองเคยกินมาหลายปีที่แล้วขวดหนึ่งจากที่ผมปวดหลังเนี่ยนะพอมากินก้านตองมันหายไปเลยตอนนี้นอนโอ้โหไม่เคยนอนได้แบบนี้อ่ะ
เออ เออ